ญาญ่าแท็กทีมครอบครัวเที่ยวญี่ปุ่น คนแห่โฟกัสเฮนรี่ น้องชายกันยกใหญ่
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
ญาญ่าแท็กทีมครอบครัวเที่ยวญี่ปุ่น คนแห่โฟกัสเฮนรี่ น้องชายกันยกใหญ่ ญาญ่าแท็กทีมคุณแม่ คุณยาย คุณน้า พี่สาวบินเที่ยวญี่ปุ่น แต่งานนี้มีคนโฟกัสน้องชายหล่อมากๆ เป็นทริปที่อบอุ่นแบบครอบครัวมากๆ ของนางเอกสาวซุปตาร์ ญาญ่าอุรัสยา กับวันว่างในช่วงเวลาสั้นๆ เธอจึงขอบินไปพักผ่อนกับครอบครัวที่ประเทศญี่ปุ่น นอกจากจะมีแม่ปลาแล้วทริปนี้ยังมีคุณยาย พี่สาวและคุณน้ามาสร้างความครื้นเครงให้อย่างน่ารักอีกด้วย นอกจากจะมีภาพสวยๆของญาญ่าออกมาให้เห็นในหลายๆช็อตแล้ว ในทริปนี้เองแฟนๆยังโฟกัสไปที่เฮนรี่ น้องชายของญาญ่ากันยกใหญ่ หล่อเหลาที่สะดุดสายตามากๆนั่นเอง หลายคนยังมองอีกว่าความหล่อของน้องเฮนรี่หน้าคล้ายๆพี่ณเดชน์หวานใจเข้าวงการมาเป็นพระเอกหน้าใหม่ได้อย่างแน่นอนจ้า ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ